<laughs> สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคุณคำโอเค นิติเทพโอเคแฟนคลับครับ คลิปนี้เดิมทีตั้งใจจะเป็นคิวการคุยถึงภาพยนตร์เรื่องไททานิกฉบับที่ฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปี ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ เนื้อเรื่องและเนื้อหารวมทั้งภาพที่ปรากฏในภาพยนตร์เนี่ยเหมือนเดิมทุกประการ แต่ว่าสิ่งที่พัฒนาขึ้นก็คือระบบสามมิติแบบ โฟร์ เค ก็คือความคมชัดขนาดที่ฉายในโรงเลเซอร์ได้ และโรงภาพยนตร์ IMAX Laser ประเทศไทยก็มีฉายอยู่สามสาขาก็คือเมกาบางนา ไอคอนซีเนคอนิก แล้วก็สยามพารากอน ส่วนตัวพี่โอเองเนี่ยเคยได้ดูระบบสามมิติมาแล้วตอนที่ไททานิกฉลองครบรอบ สิบ ปีนะครับไททานิกคือภาพยนตร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ขึ้นอันดับหนึ่งทั้งหมด สิบเจ็ด สัปดาห์ ในประวัติศาสตร์โลกในประวัติศาสตร์หนังที่ขึ้นอันดับหนึ่งอเมริกาเนี่ยมีเพียงภาพยนตร์เรื่อง อี ที เท่านั้นรู้สึกจะปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง นะของสตีเวน สปีลเบิร์กที่ขึ้นอันดับหนึ่งได้นานที่สุดถึง สิบหก สัปดาห์ ก่อนหน้านั้นไม่มีบันทึกอย่างเป็นทางการนะครับทาง Box Office เขาเพิ่งจะเริ่มบันทึก ก่อนหน้านั้นเขาเคยมีพวกอะไรไม่รู้บอกว่า West Side Story Gone with the Wind อะไรพวกนั้น แต่ว่าเขายังไม่นับเป็นทางการ ก็มาเป็นทางการเอายุคตั้งแต่ปี แปดสิบสอง เป็นต้นมา และ อี ที ก็เป็นภาพยนตร์ที่ทำ สถิติสูงสุดเป็นอันดับหนึ่ง สิบหก สัปดาห์ และรองลงมาก็เป็นไททานิกนี้ สิบสอง สัปดาห์ เอ้ย สิบห้า สัปดาห์ครับ ขอโทษ สิบสอง สัปดาห์นั้นก็คือเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดในประวัติศาสตร์ตลอดกาลณเวลานั้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ยาวไป สิบสอง ปีจนถึงปี สองพันเก้า ก็จะมีภาพยนตร์เรื่อง อวตาร ซึ่งก็เป็นของเจมส์คาเมรอนเองนะครับ มาทำลายสถิติแล้วก็อยู่ต่ออีก สิบ <laughs> ปีอะไร ปี สองพันสิบเก้า ก็จะมีเรื่อง Avenger Endgame แต่ว่า Endgame เข้ามาแทรกแค่ปีเดียวนะครับ สรุปว่าเนี่ยสองเรื่องนี้ติดอันดับหนึ่ง ต่อเนื่องกันเท่ากับผลงานของเจมส์คาเมรอนเป็นอันดับหนึ่งตลอดกาลในฐานะภาพยนตร์ทำเงินสูงสุดของโลกติดต่อกัน ยี่สิบสาม ปี แล้วก็มาปล่อยให้ Avenger Endgame แทรกไปประมาณ หนึ่ง ปี และหลังจากนั้นอวตารเข้าฉายในเมืองจีน ปี สองพันยี่สิบ อวตารก็กลับขึ้นมาเป็นภาพยนตร์อันดับหนึ่งของโลกใหม่อีกครั้งในฐานะภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดตลอดกาล และล่าสุดอวตารภาค ที่สอง วิถีแห่งสายน้ำก็ทำรายได้สูงเป็นอันดับที่สี่ตลอดกาลแล้วนะครับ สรุปว่าพี่โอมีโปสเตอร์ครบเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ อันดับห้าคือ Star Wars The Force Awakens นะครับ ไม่มี เราคุยกันแค่สี่อันดับบนสุดนี่แหละ ส องพันสองร้อย ล้าน เป็นของเจมส์ครับ สองพันสองร้อย ล้านขึ้นไปทั้ง สี่ เรื่องนะครับ Star Wars อันดับ ห้า ไม่ถึง เป็นของเจมส์คาเมรอนไป สาม เรื่องแล้ว นี่เราคงจะไม่ได้คุยถึงไททานิกอย่างเดียวแล้วนะ ก็คุย สี่ เรื่องนี้ไปเลยก็แล้วกัน เป็นของเจมส์คาเมรอนอย่างเดียว คนเดียว สี่ เรื่องเข้าไปแล้วนะครับ และเป็นเคทวินสเลตสองเรื่อง เป็นอะไรล่ะ เอ่อ เป็นโซอี้ซาดาน่าสามเรื่อง มีใครอีกไหมที่ซ้ำ นั่นแหละครับ เราจะพูดถึงไททานิกครับ คลิปนี้เพราะว่าอันอันอื่นพวกสถิติเนี่ยเราไปแทรกไปเป็นคลิปสั้นๆได้นะครับ โปสเตอร์พี่โอมี อันนี้ถ้าใครไปดูไททานิกในระบบ IMAX สาม มิติที่ เมเจอร์นะครับ จะได้รับโปสเตอร์นี้ฟรี หนึ่ง ที่นั่งละ หนึ่ง ใบ และใช้ M-Pass ไม่ต้องเพิ่มเงินด้วย เช่นเดียวกับตอนที่เราดู Harry Potter ก็ไม่ต้องเพิ่มเงิน ตอนที่ดูอวตารภาคแรกก็ไม่ต้องเพิ่มเงินนะครับ ถ้าเป็นหนังใหม่ถึงจะไม่ได้ แต่ถ้าเป็นหนังเก่าที่กลับมาฉายใหม่ได้ อย่างเช่น Top Gun หรืออะไรเงี้ย ในอนาคตต่อไป ถ้ามีหนังเก่ามาก็เดาไว้ก่อนเลยว่าจะได้ แต่ต้องติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมอีกที พี่โอเอา คลิปนี้พี่โอมีของโชว์เนี้ยแหละครับ ก็มีไททานิกเอามาเปรียบเทียบกัน ดูสิครับว่า เขาหันไปคนละทางกันน่ะ อันนี้คือซาวด์แทร็กนะครับของแท้ลิขสิทธิ์โซนี่ ซึ่ง ลีโอกับเคทวินสเลตนี่อยู่คนละด้านกัน ทำไมเขาต้องกลับฟิล์ม ทำไมเขาต้องกลับด้านด้วยก็ไม่เข้าใจ ซี ดี Import นี้เป็นผลงานของเจมส์ ฮอร์เนอร์แล้วก็มีเพลงของซิลีน ดิอองด้วยนะครับ My Heart Will Go On Go On Oh Go My Heart Will Go On ที่จริงพี่โอเคยร้องเพลง My Heart Will Go On ตอนเรียนร้องเพลงนะ แต่ว่าไม่ได้โพสต์ว่าตอนนั้นครูที่ฝึกร้องเพลงเขาร้องแทรก เขาร้อง Every night is my dream คือเขาร้องผิดไง ที่จริงมัน in my dream พี่โอ อายที่เดี๋ยวใครๆได้ฟังนึกว่าเป็นเสียงพี่โอ ว่าพี่โอรู้เรื่องเพลงรู้เรื่องหนังแต่มาร้องเนื้อผิด ก็เลยเสียตรงนั้นน่ะเสียพยางค์เดียวก็เลยอดโพสต์เลยนะครับ ก็ลบไปเรียบร้อยแล้ว เรามาดูภาพใน Titanic ที่จริงเรื่องนี้พี่โอไม่ต้องสปง spoil อะไรแล้วนะ ไม่ต้องพูดถึงเนื้อเรื่องแล้ว เพราะว่าหลายๆคนน่าจะได้ดูกันคนละหลายๆรอบแล้วลีโอนาร์โด ดิคาปิโอนี่พี่โอเพิ่งดูผลงานล่าสุดเขา Don't Look Up ใน Netflix นะครับ แล้วก็เคทวินสเลตดูผลงานเรื่องล่าสุดของเขาก็ในอวตารวิถีแห่งสายน้ำนี่เป็นโปสเตอร์อีกรูปแบบหนึ่ง ดูนะครับ ซี ดี ซี ดี Soundtrack นี้ใครอยากได้พี่โอขายต่อเลยนะแล้วถ้าให้ หนึ่งพัน พี่โอส่งแบบว่าห่อให้อย่างดีเลยนะครับ นี่มีเพลงที่เพลงเด่นๆเนี่ยนอกจากเป็นสกอร์เป็นดนตรีแล้วยังมีเพลงที่นักดนตรีเล่นจนถึงวินาทีสุดท้ายก่อนที่เขาจะเลิกเล่นด้วย แล้วก็มีภาพทั้งภาพสีและภาพขาวดำสวยๆมากมาย นี่เรือนะครับทำได้สวยคมสมจริงมาก และหลังจากที่เราไปดู IMAX สามมิติเลเซอร์แล้วเนี่ย เราก็มีความรู้สึกเหมือน เหมือนอยู่ในน้ำจริงๆอ่ะคือเจมส์คาเมรอนนี่เขาถนัดกับงานน้ำมากเลยนะครับ ยกเว้นเรื่อง Abyss ที่ไม่ดังอยู่เรื่องเดียว น่าน่าจะขาดทุนเรื่องนั้นลีโอหล่อเป็นพิเศษนะครับ ยุคนั้นเป็นยุคที่ลีโอนาร์โด ดิคาปริโอและเคทวินสเลตดังสุดๆ เรื่องนี้ถึงขั้นแบบว่าทุกคนคลุ้มคลั่งกันมาก บางคนดูกันเป็น สามสิบสี่สิบ รอบนะครับ และหนังเรื่องนี้พอดูหนังเรื่องนี้เสร็จพี่โอไปบวชที่วัดชลประทานกับวัด แล้วก็อยู่ที่วัดปัญญานันทารามรวมสองเดือน พี่โอกลับออกมายังดูในโรงภาพยนตร์ได้เป็นรอบที่สอง และในวันเกิดพี่โอเดือนพฤษภาคมก็ยังดูอีกรอบที่สาม หลังจากนั้นก็ดูอีกหลายรอบในแผ่นในช่องทางอื่นๆนะครับ และครั้งนี้ก็ได้กลับเข้ามาดูในโรงภาพยนตร์อีก ในโรงภาพยนตร์น่าจะเป็นครั้งที่ห้าเป็นอย่างน้อย เพราะว่าตอนที่ฉลองครบรอบสิบปีตอนนั้นก็เอามาฉายในระบบสามมิติแล้ว แต่ยังไม่เป็น โฟร์ เค พี่โอก็ดูไปอีกรอบหนึ่งนะครับ สรุปว่าดูในโรงไม่น้อยกว่าห้ารอบแล้ว หลายๆท่านที่ดูคลิปนี้อยู่ก็คงจะดูไม่น้อยพอๆกันนะครับ เราก็ไม่ต้องพูดถึงเนื้อเรื่องไม่ต้องพูดถึงคุณงามความดีของหนังแล้ว แม้ว่าในเอ่อ ไอ เอ็ม ดี บี จะได้คะแนนเฉลี่ยจนถึงตอนนี้แค่ เจ็ดจุดเก้า แต่ก็เคยได้ แปด มาก่อนแหละ พี่โอก็ยังคงให้เรื่องนี้ สิบ เต็มอยู่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าพี่โอจะทำคลิปเวลาไหน พี่โอก็ไม่เปลี่ยนใจว่า สิบ เต็มแน่นอนครับ เอ่อ ตอนนี้หลังจากที่นำกลับมาฉายใหม่นะครับ น่าเสียดายที่ไม่ได้เป็นอันดับหนึ่งในสัปดาห์ที่ สิบหก ที่อเมริกาภาพยนตร์เรื่อง Magic Mike ขึ้นอันดับหนึ่ง แล้วก็เป็นอวตารน่าจะเป็นเป็นอันดับสอง Titanic เข้ามาเป็นอันดับสาม แต่รายได้รวมทั่วโลกอวตาร วิถีแห่งสายน้ำกลับขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งใหม่นะครับ Wandering Earth ภาคสอง เป็นอันดับสาม พูดนี่พูดถึงสัปดาห์ล่าสุดนะครับ สัปดาห์วันที่สิบ สิบถึงสิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือ สองพันยี่สิบสาม เนี่ย อวตารเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ ยี่สิบห้า ล้าน และ Titanic กลับมาฉายใหม่ได้ทั่วโลกไปประมาณ ยี่สิบสอง ล้าน เป็นรายได้ที่อเมริกาประมาณ แปด ล้าน หก ล้านครับ รวมแล้วก็เลยทำให้ Titanic ยังรักษาตำแหน่งอันดับที่สามในภาพในฐานะภาพยนตร์ทำเงินสูงสุดตลอดกาลของโลกไว้ต่ออีกหนึ่งสัปดาห์ แต่ว่าความห่างนั้นห่างกันแค่นิดเดียวแล้วนะครับ ตอนนี้เรื่องนี้ สองพันสองร้อยสิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ ส่วนเรื่อง อวตารเนี่ย สองพันสองร้อยสิบสาม ล้านเหรียญสหรัฐ ห่างกันอยู่แค่ สี่ห้า ล้านเท่านั้น สัปดาห์หน้า Titanic ก็คงจะยอมลงมาเป็นอันดับที่สี่นะครับ ในบรรดาอันดับ หนึ่งถึงสี่ ทั้งสี่เรื่องนี้ก็ อันดับ หนึ่ง สอง สาม ในปัจจุบันผ่านการเป็นอันดับหนึ่งของโลกมาแล้ว แต่ว่าตัวอวตารวิถีแห่งสายน้ำเองก็คงจะไปได้ไกลสุดก็น่าจะแค่อันดับ สาม เพราะว่าอันดับ สอง และ หนึ่ง นั้นอีกยาวไกลเหลือเกินนะครับ อันดับ สอง Endgame ก็ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ล้าน ส่วนอันดับหนึ่งที่เป็นอวตารภาคแรกพี่โอเมื่อยมือมาก <laughs> ก็ สองพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ล้าน ถ้าพี่โอพูดตัวเลขเป๊ะๆผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้ามีคำพูดจาไม่ดีบูลลี่ดูหมิ่นเหยียดหยามเกลียดชังยังไงก็ต้องขออภัยด้วย ถ้ามีข้อสงสัยหรือมีคลิปอื่นๆ อยากให้ทำเพิ่มเติมใดๆเกี่ยวกับภาพยนตร์ที่ทำรายได้เกินพิถ้าพี่โอตั้งใจว่าหนังที่ทำรายได้เกิน หนึ่งร้อย ล้านขึ้นไปเนี่ยจะทำให้มากที่สุดนะครับ ก่อนที่จะจบพี่โอก็ต้องขอขอบคุณบรรดา เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทั้งหลายที่ช่วยกันกดซับ ไม่ว่าจะเป็นท่านใหม่ท่านเก่าทั้งหลายนะครับ ตอนนี้ ในขณะที่กำลังพูดเนี้ยสี่ทุ่มที่ผ่านมาของคืนนี้ครบ สามพันสี่ร้อย ซับแล้วครับ แล้วก็หวังว่าจะถึง สามพันห้าร้อย ซับในเร็ววัน และน่าจะถึง สี่พัน ซับในปีนี้นะครับ หวังใจว่าเช่นนั้น ขอขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ตลอดมาครับ พบกันในคลิปอื่นๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ